สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะมาทำรีวิวสวอชสี blush on เป็น gift set blush on นะคะที่มาพร้อมแปรงค่ะเพื่อนๆ ในกล่องนี้ก็จะมี blush on มาถึง สี่ สีนะคะ แล้วก็มีแปรงมาให้เราหนึ่งด้าม เป็น gift set ที่เขาจัดวางขายในช่วง holiday ปี สองพันสิบหกอะค่ะ ด้านหลังของเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ มาที่มีบอกถึงชื่อสีเฉดสีมาให้เรานะคะ ในเรื่องของราคานะคะ โบได้มาค่อนข้างที่จะถูกหน่อยนะสำหรับเซตนี้นะเออโบซื้อในช่วงที่เว็บไซต์ของแบรนด์ Tarte เนี่ยเขาจัดลดอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ได้เซตนี้มาในราคาเบ็ดเสร็จแล้วส่งถึงบ้านโบเนี่ยจะอยู่ที่เซตละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวอชสีกันเลยดีกว่านะว่าแต่ละสีจะสามารถใช้ได้กับสาวผิวเข้มแบบโบหรือเปล่านะคะเออคุ้มค่าต่อการตำไหมนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มดู packaging ของตัว blush on กันก่อนเลยนะคะสำหรับตัว packaging ของเขาเนี่ยก็จะมาในปริมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมค่ะ ซึ่งเป็นขนาดเล็กนะคะ มีลวดลายที่ค่อนข้างสวยเก๋นะคะ คือดู unique มากๆเลยค่ะ แล้วก็เออในตัวตลับของเขานะคะ ก็จะไม่มีกระจกมาให้เรานะคะ ก็จะเป็นตัวเคสพลาสติกแบบนี้ละค่ะ เนื้อ blush on ด้านในของเขานะคะ ก็จะมีลวดลายที่ทำมาเหมือนกับตัวไซส์ใหญ่ คือเป็นลายเดียวกันกับขนาดไซส์จริงเลยค่ะ ถือว่าค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ กับไซส์เล็กประมาณนี้นะคะ และตัวแปรงที่เขาให้มาด้วยในเซตนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นด้ามสีทอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะพิมพ์คำว่า Tarte ลงไป ตัวขนแปรงของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะขนแปรงสีขาวนะคะ เพื่อนๆที่มีความเป็นหัวโดม แบบนี้ ตัวขนแปรงของเขาเนี่ยมีความเด้งสปริงตัวได้ค่อนข้างดี เป็นขนแปรงที่ไม่ได้มีความแน่นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่โบยังไม่ได้ลองใช้ตัวแปรงของเขาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะมาลองใช้ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆในคลิปนี้แหละว่าตัวแปรงของเขาจะสามารถจิกตัวเนื้อ blush on เนี่ยมา blend บนผิวหน้าของเราอะได้ดีหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่สีแรกเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากสีที่มีเฉดสีที่ค่อนข้างใช้ง่ายก่อนแล้วกันเนอะแล้วก็ค่อยๆเรียงลำดับเลเวลไปถึงสีที่มีสีค่อนข้างเข้มนะคะ ตัวแรกเลยค่ะก็จะเป็นสีป๊อปนะคะ ก็จะมาในโทนสีชมพู ตัวเนื้อสีของเขานะคะสำหรับในเรื่องของ pigment เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ปัดง่ายเกลี่ยง่าย blend ง่ายนะคะ แล้วก็ให้สีสันที่ชัดเจนดีนะ เวลาปัดแล้วก็จะให้สีที่ดูแก้มใสๆ ไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันดูว่าเป็นการปัดแก้มที่ดูหนักจนเกินไป ในเซตนี้ทั้งหมดนะคะ ที่โบสวอชสีสีเนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อ matte ทั้งหมดเลยค่ะ โอเค สีนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ถัดมาค่ะเป็นสี Vibrant นะคะ ให้โทนสีส้มที่เป็นส้มใสๆแบบส้มพีชเลยค่ะ ตัวเนื้อสีของเขานะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีพอๆกันกับสีป๊อปสีแรก สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะ เพราะว่าเนื้อสีค่อนข้างเกลี่ยง่าย ให้ pigment ที่กำลังดีไม่เข้มจนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป สีเขาใช้ง่ายเนื้อเนื้อก็ blend ง่ายดีค่ะ ให้โทนสีที่มันน่ารัก เป็นงานแก้ม ที่ดูเป็นส้มพีชสุขภาพดีค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งกับสาวผิวขาวและผิวเข้มแบบโบถือว่ารอด สีที่สามค่ะมีชื่อสีว่า Genius มาในโทนสีชมพู แต่ว่าเป็นชมพูที่อมม่วงและอมแดงขึ้นมานะคะ คือเป็นสีที่เก๋มาก เวลาเราปัดมาเนี่ยโบมีความรู้สึกเลยนะว่า ดูแบบแก้มเราเป็นสีชมพูอมแดงอมม่วงแล้วเลื่อเลื่อเหมือนแก้มสูบฉีดเวลาเราไปดื่มไวน์มา คือมันดูว่าเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีจนเลือดเราสูบฉีดแบบนั้นเลยนะเออตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะค่อนข้างจะนุ่มที่สุดนะคะ ในเซตนี้ทั้งหมดเวลาที่โบใช้นิ้วสวอตลงไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยนะว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างติดมาที่นิ้วได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ อย่างสองสีแรกเนี่ยเราสามารถใช้แปรงปัดตามธรรมดาเหมือนในชีวิตประจำวันที่เราปัดได้เลย แต่สำหรับสีนี้โบคิดว่าต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าคิดว่าแปรงน่าจะติดผลิตภัณฑ์ออกมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้ตัวเนื้อสีที่มันชัดเจน เรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็เป็นสีที่ดูสวยเก๋ดูเปรี้ยวไปอีกสีหนึ่งนะคะ มาถึงสีสุดท้ายแล้วนะคะ มีชื่อสีว่า Royal ค่ะ สี Royal เนี่ยเป็นโทนสีนูดน้ำตาล อมม่วงนิดๆ สีเขาจะออกไปทางลักษณะของสีมอสเป็นสีที่ค่อนข้างใช้ง่าย โทนสีนูดที่ค่อนข้างจะสุภาพ สามารถปัดได้ทุกโอกาสสำหรับสีนี้นะคะ ตัวเนื้อ blush ของเขาเนี่ยโบต้องบอกเลยว่าเขามีเนื้อ blush ที่ค่อนข้างจะแข็งที่สุด เวลาที่เราใช้นิ้วมือของเราเนี่ยสวอตไปที่ตัวเนื้อ blush เนื้อ blush ของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยติดมาที่นิ้วเราเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ต่อให้เราไปสวอตที่ตัวผิวของเรานะคะ สีก็ไม่ค่อยชัดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปเนี่ยก็จะใช้การ layer ไปถึง สอง รอบเนอะถึงจะได้สีตามภาพที่เห็นให้ pigment ที่ค่อนข้างบางเบาจริงๆค่ะ แต่ว่าในเรื่องของเฉดสีโบคิดว่าเป็นเฉดสีเฉดสีหนึ่งที่มันสุภาพดี เดี๋ยวเรามาปัดสีนี้บนแก้มกันดีกว่านะคะ ว่าตัวเนื้อสีของเขาเนี่ย pigment จะทำมาได้ค่อนข้างดีหรือเปล่า โดยที่โบจะใช้ตัวแปรงของเขาที่มาในเซตนี้นะ ลองใช้กับตัว blush สีนี้ดูเขาจะจิกผลิตภัณฑ์ออกมาได้หรือไม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้โบก็ไม่ได้ปัดแก้มมานะคะเพื่อนๆก็กะว่าจะมาลองสวอชสักสองสีให้เพื่อนๆดูกันแหละนะ โอเค มาดูกันนะคะสี Royal ลองแตะเข้าไปนะคะ นี่โบใช้วิธีว่าแทบจะใช้ตัวแปรงขูดเลยนะคะ ไม่มีฝุ่นอะไรทั้งนั้น สีค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวเพื่อนๆสีค่อนข้างนูดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า pigment บางจริงๆสำหรับสีนี้ เดี๋ยวโบจะลองซ้ำอีก layer หนึ่ง ดูสิ สีนี้แทบไม่ขึ้นมากับแปรงเลย คือขึ้นมาได้แค่นี้จริงๆค่ะสำหรับสีนี้เนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะได้โทนน้ำตาลนูดลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลนูดที่ pigment ค่อนข้างที่จะบางเบาอย่างที่โบบอกนะคะ คือบางเบามากๆเลย แต่ว่าก็ให้โทนสีที่มันดูเป็นงานนูดธรรมชาติที่สวยดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองปัดแก้มอีกข้างนึงนะคะ โดยที่โบจะเลือกเป็นสีป๊อปโทนสีชมพูใสๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่า pigment เป็นยังไงบ้าง อ่า ตัวนี้ถือว่าตัวเนื้อติดแปรงได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ติดออกมาได้ค่อนข้างดีอย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวลองดู ขนแปรงนุ่มมากๆเลยนะคะ คือเราเนี่ย แค่ใช้ตรงส่วนโดมตรงเนี้ยหมุนๆควงไปแค่เนี้ยค่ะ ให้ตัวขนแปรงปลายๆเขาสะบัดติดกับหน้าเราเอง สีน่ารักมากนะคะ สีนี้ โอเค สีป๊อปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นโทนชมพูเนื้อ matte นี่แหละค่ะ เป็นชมพูอ่อนใสๆนิดนึงนะคะ สีน่ารักเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือโบบิวให้เพื่อนๆเห็นสีนะคะ ว่าเนื้อสีเขาจะเป็นประมาณนี้เนอะเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ ว่าโบมีความคิดเห็นยังไงบ้างต่อ blush on ของ Tarte Gift Set Holiday สองพันสิบหก gift set นี้นะคะ โบค่อนข้างชอบเฉดสีของเขานะคะ ที่จัดมาให้เราเป็นสีโทนสีที่ต่างกันไป ไม่ได้ว่าเป็นโทนเฉดที่มันใกล้เคียงกันสักเท่าไหร่นะคะ คือสามารถใช้ได้จริงนะคะ เป็นโทนสีที่ใช้ง่าย ก็อยู่ที่ว่าวันไหนเราอยากจะอารมณ์แบบไหนหยิบจับสีไหนขึ้นมาปัดเล่นเนี่ยค่ะ และในเรื่องของตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เขานะคะ ก็อย่างที่โบบอกไปตั้งแต่ต้นนะว่าเขาเป็นเนื้อ matte นะคะ ก็ให้เนื้อ matte ที่ค่อนข้างที่ให้งานผิวที่เป็นธรรมชาติดีนะคะ pigment สีสันชัดเจนนะคะ ยกเว้นสีเดียวนะคะ ที่โบขอตินิดนึงก็คือสี Royal สีนี้นะคะที่โบปัดแก้มข้างขวา ด้วยความที่ตัวเนื้อ blush ของสี Royal เนี่ยเขามีเนื้อที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ เราอาจจะต้องใช้ตัวแปรงปัดแก้มที่มีขนแปรงที่แน่นนิดนึงค่ะ อาจจะจิกผลิตภัณฑ์ออกมาได้ค่อนข้างดีกว่านี้นะคะ และอย่างตัวสีป๊อปนะคะ ที่โบใช้แปรงตัวนี้แตะผลิตภัณฑ์มาปัดที่แก้มข้างซ้ายของโบ ตัวเนื้อสีของเขาก็สามารถติดมากับขนแปรงนิ่มๆอย่างนี้ได้ดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องคุณภาพของตัวขนแปรงนะคะ โบถือว่าค่อนข้างชอบเลยนะคะ เพราะว่าตัวขนแปรงเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างนุ่มค่ะ เวลาที่เราปัดเนี่ยเราแค่ใช้ตัวหัวโดมของเขาเนี่ยค่ะ หมุนๆไปบนบริเวณพวงแก้มของเรานะคะ เขาก็จะให้งาน blush on ที่มันค่อนข้างละมุนละไมค่ะ คือตัว pigment ของตัว blush อ่ะมันไม่ไปเป็นปึกเป็นก้อนบนผิวหน้าเรานะ ก็จะให้งานผิวที่มันดูฟุ้งๆนิดนึงค่ะ ขนแปรงไม่บาดผิวหน้าเลย เป็น gift set blush on อีก gift set หนึ่งนะคะ ที่คุณภาพค่อนข้างดีค่ะ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะว่า blush on ของแบรนด์ Tarte เนี่ยคุณภาพดีอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ และยิ่งถ้าเรามาเฉลี่ยหารกันแล้วนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท เขาก็จะตกชิ้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะซื้อของขวัญให้ตัวเองนะคะ หรือว่าซื้อของขวัญให้คนที่เรารัก หรือแม้แต่กระทั่งมาหารกับเพื่อนก็ได้ เออเธอชอบสีนี้ฉันชอบสีนั้นนะ เออก็แบ่งกันไปแล้วก็หารเฉลี่ยเงินกันไป หรืออีกคนนึงอาจจะอยากได้แปรงก็แกเอาแปรงไปเลย สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะโบก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะสำหรับใครที่มองหา blush on ที่คุณภาพดีๆหน่อยแล้วราคาไม่ได้แพงจนเกินไปค่ะ เซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่โบแนะนำค่ะ ถ้าชมแล้วชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยโบกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โบในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเจอกันนะคะโบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe ในช่อง Channel Bobow Darkside ด้วยค่ะ ไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย